อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่แบบต้องเข้าสำรวจจริงมาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูไม่ใช่แบบโอ้โหตะบี้ตะบันที่แบบตอกตอกไปเนี่ยพวกนี้แตกอย่าแบบอย่าแบบมหาศาลมากนะครับพวกนี้เสียเวลาทั้งหมด เหมาหัวอ่ะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านเด่นชัยคลองกันยาเหมือนเดิมนะครับเห็นหลังนู้นไหมครับที่เรามาตอกไปลงคลิปไปรอบที่แล้วนะครับก็ลูกค้าหลังเนี้ยได้เห็นนะครับเห็นฝีมือเห็นความที่เราทำรายละเอียดในเสาเข็มในทุกต้นนะครับหลังนี้นะครับก็ได้นัดเรานะครับเพื่อมาลงเสาเข็มนะครับเป็นอีกหนึ่งหลังดูนะครับกำลังทำการตอกเลยนะครับหลังนี้นะครับใช้เป็นเสาเข็มขนาดเดียวกับบ้านหลังนู้นเลยก็คือใช้เป็นขนาดเสาเข็ม ไอ สิบแปด นะครับแต่หลังเนี้ยดูพื้นที่นะครับดูพื้นที่โอ้ มหาศาลมากนะครับหลังหลังนี้มีพื้นที่มหาศาลมากแต่ลงเสาเข็มแค่หกต้นนะครับหลายคนก็คือสงสัยว่าเฮ้ยก่อนที่ตอกเนี่ยทำไมผมถึงจะต้องเข้ามาสำรวจหน้างานก่อนนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันเลยก็คือว่าหนึ่งนะครับเราจะต้องไปดูในเรื่องของการวางเครื่องจักรนะครับหรือการตั้งเครื่องเครื่องตอกของเราเนี่ยจะวางในลักษณะไหนนะครับแล้วก็โครงสร้างหรือว่าอาคารที่ลูกค้าจะก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยคือควรใช้เข็มประเภทไหนนะครับเพื่อให้เหมาะกับการรับน้ำหนักในเรื่องของในเรื่องของการรับน้ำหนักของตัวโครงสร้างนะครับอย่างลูกค้าหลังนี้นะครับที่ให้เราเข้ามาทำการติดตั้งเสาเข็มไมโครพายเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยเขาทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งจะมีห้องน้ำอยู่ตรงด้านนู้นด้วยแต่ตัวในส่วนของห้องน้ำลูกค้าไม่ได้ลงในเรื่องของเสาเข็มนะเพราะว่าเราแยกโครงสร้างกันอย่างชัดเจนก็คือเขาอยากให้ห้องตรงเนี้ยใช้ประโยชน์ได้นานสูงสุดซึ่งไม่ต้องการในการทรุดตัวเลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะต้องเข้าสำรวจจริงมาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู คือนะครับระบบ สุขาภิบาลในส่วนของด้านหลังบ้านนะครับที่อันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญเลยอย่างอย่างท่อตัวเนี้ยก็คือเป็นท่อเรียกง่ายๆเลยก็คือระบายน้ำทิ้งในส่วนของบ้านเช่นน้ำฝนนะครับหรือน้ำที่ ไหลเป็นส่วนเกินที่ออกมาจากบ่อเกิดอะไรพวกนี้คือพวกนี้มันเป็นระบบที่ดีมากๆแล้วนะครับส่วนหนึ่งเลยที่เราให้ความสำคัญเลยคือว่าจะไม่ทำให้พวกนี้เสียหายนะครับหรือถ้ามันจำเป็นต้องเสียหายจริงๆเราจะต้องแจ้งลูกค้าในเรื่องของวิธีการแก้ไขด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราจะปรึกษาทั้งเจ้าของโครงการนะครับซึ่งเป็นนิติโครงการหรือว่าเป็นช่างของโครงการแล้วก็รวมถึงกับช่างของเราที่เป็นวิศวกรด้วยนะครับในเรื่อง การไหลหมุนเวียนนะครับของพวกนี้มันเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าอาบน้ำอยู่แล้วน้ำตันเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเฟลที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่แบบโอ้โห ตะบี้ตะบันที่แบบตอกตอกไปเนี่ยพวกนี้แตกแล้วต้องมานั่งแก้ไขขุดพวกนี้เสียเวลาทั้งหมดนะครับอย่าอย่าแบบอย่าแบบตอกแล้วแบบเอาแบบไม่ระวังหรือว่าจริงๆแล้วถ้าลูกค้าที่แบบเฮ้ยสงสัยนะครับเฮ้ยนัดเรานัดเราเข้าไปดูเลยสงสัยนัดเราเข้าไปดูเพราะว่าเราเข้าไปดูเนี่ยไม่มีเลยค่าใช้จ่ายบาทเดียวก็ไม่ต้องเสียนะครับผมบอกเลยว่าบาทเดียวก็ไม่เสียนะครับนัดได้ตลอดนะครับหาวันว่างที่มันตรงกันนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้คือนัดสำรวจหน้างานเนี่ยมีทุกวันนะครับผมออกหาลูกค้าเนี่ยลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าเนี่ยเกือบทุกไซต์เลยไปดูเครื่องเข้าได้ไหมระบบเป็นไงจะลงเสาเข็มแบบไหนจะใช้เครื่องตอกแบบไหนนะครับเนี่ยพวกนี้ผมออกเกือบทุกวันนะครับ ไม่ว่านะครับคุณจะลงเสาเข็มเนี่ยตั้งแต่หนึ่งต้นนะครับสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นจนถึงพันต้นเหมือนเดิมครับเรายืนยันว่าเราดูแลลูกค้านะครับเหมือนเดิมมาตรฐานเท่าเทียมกันหมดนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับการเลือกเสาเข็มไม้พายเนี่ยควรเลือกบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับมีข้อมูลชัดเจนในแต่ละต้นเพื่อนะครับเพื่ออนาคตคุณจะทำอะไรต่อเนี่ยกับเสาเข็มพวกนี้คุณก็จะมีข้อมูลนะครับเพื่อส่งให้กับทีมที่เขาก่อสร้างได้คำนวณในเรื่องของการรับน้ำหนักของเสาเข็มเนี่ยได้แบบ ปลอดภัยนะครับในส่วนของเสาเข็มนะครับถ้าใครจะเลือกใช้เสาเข็มนะครับผมอย่าลืมนะครับผมช่างแชมป์นะครับเพราะเสาเข็ม เอส ดี บอพาย
อึดทนแข็งแรง
ทนแข็งแรง
เสาเข็ม เอส ดี บอพายอึดทนแข็งแรง